รถเอ็ดมอมนะครับรถเอ็ดมอมมาแล้วครับ มาแล้ว ใส่แล้วครับ เสียงรถครับผม แล้วครับ เอาขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยหนึ่งสอง
ดอยม่อนนี้นะครับเราจะตั้งชื่อว่าดอยเนินหมากิ้งนะครับ
ดูหน้าเอสครับ
เรื่องของไม้ละกำอย่าง
ดูบอยครับเกือบโฟวินไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วครับ
ว่ากันนะ
เกือบกิ้งลงดอยแล้วครับ เหยิน เหยินหน้าขาวจั่วเลย
หมดหนอกันดิ หมดหนอ ยักษ์อ่ะ
ดูหน้าเหยินครับ